เยซู นำแสนอัศจรรย์พระผู้ไถ่ผู้ล้ำเลิศ แสนล้ำเลิศไม่มีใครหรือน้ำใดทั่วโลกาสุดแห่งฟ้า หาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า อาเมน อาเมนขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อย่าปลาบปลื้มตามอย่างคนในโลกนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ และท่านจะได้รับน้ำพระทัยของเจ้า โรมบทที่สองข้อสอง
โอเคอ่ะปรบมือให้แก่ตัวเอง
อวยพรบ้านเด็กฉายแสงด้วยให้มีรถเข้ามาแล้วก็มีสนามต่างๆ มีสนามปีบอลสนามฟุตบอลแล้วก็สนามบอลเล่ แล้วก็ขอพระเยซูช่วยให้เรามี จ่ายค่าเช่าบ้านค่าบ้าน ค่าน้ำค่า น้ำค่าเข้าค่าอาหารค่ารถค่าเดินทางค่าต่างๆที่เรายังขาดขอพระเยซูช่วยให้เรามีความบริบูรณ์อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ขอพระเยซูอวยพรมามีกระดาษดีมีสุขภาพแข็งแรงต่อร่างกายแล้วก็ ขอให้พระเยซูปกป้องพ่อแม่หนูด้วยให้พ่อแม่หนูได้รู้พระเยซูให้พ่อแม่หนูรู้รู้จักพระเยซูด้วย ขอพระเยซูช่วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน